สวัสดีปีใหม่ 2022 ครับ วันนี้ผม Beauty MG We Love Film Camera นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะมาอวยพรทุกๆคนนะครับ ให้มีความสุขตลอดปีเลขสวยปีนี้นะครับ ปี 2022 ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็ขอให้ ชีวิตราบรื่นกว่าปีที่มันผ่านมานะครับ แล้วก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่โควิดหายไปนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 2 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้ผมจะออกไปซื้อฟิล์มนะครับ เพื่อเอามาถ่ายกับกล้องตัวนี้ครับ Canon A1 ฝาเดิมมันแตกไปเรียบร้อยนะครับ เอาฝาของ AV1 มาใส่แทนนะครับ ก็พยายามดัดแปลงจนมันเข้ากันได้เนาะโอเค เดี๋ยว ไปซื้อฟิล์มครับ จะไปซื้อที่โฟโต้ซิตี้ลาดพร้าวครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นเนาะ ไปถึงก็ไม่น่าจะ เกิน 5 โมงครึ่งมั้ง โอเค ผมกะเวลาเอาประมาณเนี้ยนะครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ ตลาดบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train. ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ นนทบุรี Civic Center Station. Please mind the gap between train.
ครับแล้วทีนี้ก็จะพูดถึง ฝาของกล้องนะครับ ว่าฝาอะไรแตกนะครับ ตอนแรกตอนที่ผมเดินออกจากหมู่บ้านเนี่ยผมก็บอกนะครับ
สถานีบางซ่อน
ว่าฝาเดิมแตกแต่ว่าไม่ได้บอกนะครับว่าฝาอะไร
บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว
คือฝาส่วนที่แตกเนี่ยเป็นฝาถ่านนะครับ
บางซ่อน Station.
แล้วฝาอันนี้เนี่ย เป็นฝาที่
Please mind the gap between
ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ ฝาอันนี้เนี่ยเป็นฝาที่ผมแกะมาจากกล้อง Canon AV1 นะครับ ก็คือ แกะออกมานะครับ แล้วก็ตัดให้มันได้ ขนาดตามร่องของช่องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ดัดแปลงเพิ่มเติมด้วยการเอาเขี้ยวล็อกจากฝาเดิมเนี่ยเอามาเชื่อมด้วยตะกั่วเชื่อมด้วยหัวแรงบัดกรีนะครับ
สถานีบางซ่อน บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว ค่ะ
เชื่อมให้เป็นเนื้อเดียวกันกับฝาอันนี้นะ
บางซ่อน Station.
ครับ
Please mind the gap between train.
อันนี้ก็คือโดยรวมโอเคนะครับ แต่ว่าฝาอันนี้เนี่ยผมจะใช้แค่ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวจะหาฝาใหม่มาเปลี่ยน ส่วนไอ้พลาสติกตรงหน้าเลนส์เนี่ยอันนี้มันแตกนะครับ ผมถอดออกไปแล้ว
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ เตาปูน Station.
โอเคครับ ตอนนี้ถึงเตาปูนแล้ว ครับ
Please mind the gap between train and platform. Thank you. เตาปูน โปรดใช้ความระมัด
ผิดคาดมากๆครับตอนแรกผมก็นึกว่าจะไปโผล่ที่ MRT พหลโยธินตอน 5:30 นแต่ว่านี่มันจะ 5:30 นแล้วนะครับผมยังอยู่ที่เตาปูนอยู่เลยแล้วตอนนี้รถไฟฟ้าก็มานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะรีบ ไปที่พหลโยธินนะครับรีบโผล่ รีบซื้อคือรีบไปรีบกลับเลยครับซื้อเสร็จก็กลับเลยไม่ไปที่ไหนแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผู้โดยสารต้องสวม
สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน Next station พหลโยธิน
ใกล้แล้วครับตอนนี้ พ้นจาก หน้าสวนนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
แล้วก็กำลังจะไปที่พหลโยธิน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอย่างถูกต้องตลอดเวลา
โอเคเห็นผมไหม ก็เดี๋ยวจะ โผล่ที่พหลโยธินนะครับแล้วก็รีบซื้อแล้วก็รีบกลับเลย
ไม่นำไว้ใต้คาง เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
เดี๋ยวจะซื้อที่ร้านโฟโต้ซิตี้นะครับตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว
งดการพูดคุย ล้างมือด้วย
สถานีพหลโยธิน พหลโยธิน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พหลโยธิน Station. Please mind the gap between train and platform.
ฝั่งนั้นก็ถึงพอดีครับแต่ว่าผมจะขึ้นเอ้าเดินเลย นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญโดยสารนะครับเดี๋ยวผมจะหยอด ตอนออกนะครับ โอเคแล้วถ้าจะไปร้านโฟโต้ซิตี้ก็ต้องออกประตู 4นะครับ ซึ่งมันจะไปโผล่ตรง หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวพอดีนะครับ แล้วก็มันจะเดินไปที่ BTS 5 แยกได้ด้วย โอเคถึงแล้วเอาล่ะ แล้วก็ไปอีกนิดนึงครับ โอเคครับตอนนี้ผมถึงร้านโฟโต้ซิตี้แล้วนะครับ โอเคครับร้านเปิดครับ ก็ ร้านเปิดก็ไม่รอช้าครับเข้าไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เช่นกันครับ
เช่นกันสบายดีนะ
ครับผม
แล้วจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
เอ ฮะ อันนี้นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเลือกก่อนว่าจะเอาอะไรโอ้โหเยอะมากครับ มัน เยอะมากครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึง ตอนนี้ผมกำลังจ้อง Ultramax 400 นะครับก็ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาผมเห็นมันอยู่ที่325เนาะโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะใช้สแกนจ่ายนะครับ <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวเอาเป็น Ultramax ม้วนหนึ่งครับผม
ได้เลยจ้า
อันนี้ 36ใช่ไหมครับ
36ครับ
โอเคครับ
สแกน
อุ๊ย ได้เลยโอเคเดี๋ยวพิมพ์รหัสผ่านนิดนึง ราคา จริงด้วยครับ325
เข้ามาเลย
ราคาสูงขึ้นกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก
เข้ามาได้เลยจ้าตรงหน้าร้านเลยครับ เข้ามาก่อนเดี๋ยวเขาน่าจะมีเบอร์โทรอยู่นั้นหรือไม่ก็คุยในแชทมาเดี๋ยวเข้ามาในร้านก่อนจ้ะ
โอเค อุ้ย แบตจะหมดมันก็งี้ครับจอมันจะมืดหน่อยนึง
ใช่แล้วก็เข้ามาสิ
เอาละครับ
พี่ไม่ออกใครเข้ามา
โอนแล้วนะครับ
เหรอ
ปึ๊บ
ติดต่อไม่ได้เหรอ
เรียบร้อยครับตอนนี้จ่ายเรียบร้อย
เดี๋ยวนะที่เขาคุยมาทางไหนพี่ไก่ที่เขาบอกว่าจะส่งมาเขา
325 โอเคครับ สแกนจ่ายเรียบร้อยครับ
จะแชทมาในไลน์เดี๋ยวพี่ดูก่อนข้อมูล
ได้ครับ เขายังครับ
ได้แล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวว่างๆแวะมาใหม่ครับ
ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ
นะบ้านเลขที่เขาแจ้งมาตรงนั้นว่าอะไร
โอเคครับตอนนี้ซื้อเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่ฟิล์มนะครับ จะใส่ฟิล์มตรงนี้เลยแหละ โอเคครับจะใส่กล้องเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแกะออกมาอย่างนี้เลย นี่ครับ แล้วก็เปิดฝา แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ โอเคจากนั้นดึงมาแล้วก็ใส่ที่แกนข้างขวาเนี่ยนะครับที่มี ร่องอยู่แล้วก็กดให้ลงหนามเตยจากนั้นก็ขึ้นฟิล์มครับ เอา หลุดหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองขึ้นใหม่ครับ นั่นเป็นไปตามคาดครับหลุดจริงๆด้วย เดี๋ยวลองใหม่นะครับใส่เข้าไปใหม่ โอเค น่าจะได้ละ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดฝา แล้วก็ดึงที่กอฟิล์มนะครับ ให้มันแน่น ให้มันตึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเอาไปถ่ายจริงครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายรูปแรกไปแล้วนะครับสำหรับรูปที่ถ่ายจากฟิล์มม้วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค วันนี้ผม Beauty MG We Love Film Camera ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ